เอาเหี้ย รสชาติจะ เปรี้ยวๆ
ว่าไงครับ ไปไหนมาเนี่ย
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าว
กูได้ข่าวว่าเนี่ยอำเภอปลวกแดงเราเนี่ยมันมีต้นหมูสับนะมึงเคยได้ยินป่ะ
ต้นเหี้ยอะไรหมูสับ
ต้นหมูสับจริงๆเนี่ย
เป็นไงวะ
มันอยู่ใน ป่าลับแต่ไม่แล
ผาทับแต่ไม่แล
เดี๋ยวกูพาไปล่าต้นหมูสับกันวันนี้
เอาจริงดิมันมีจริงเหรอวะ
นี่กูมีมีดมาวันนี้กูมีมีดมา
อ๋อเชฟ
กูพาไปทำกับข้าวกินกันไปล่าต้นหมูสับกินกัน แล้วก็ทำกับข้าวในป่า
ไม่ใช่ไปล่าที่ตลาดเหรอวะ
ไม่
<laughs>
นี่ ไปกันเลยดีกว่าไปหิวข้าวอ่ะ
มาเดี๋ยวเตรียมของก่อน
ได้เลย
ตอนนี้เราก็รับลูกทีมเพิ่มมา1 คนนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ ผมบอกแล้วว่าผมหิวข้าว ผมจะมาตามล่าหาต้นหมูสับ ครับผม แต่ขณะนี้ผมได้อยู่ที่ ป่าลับแต่ไม่แลครับผม นี่ครับนี่คืออ่างน้ำที่ว่ามี จระเข้ครับผมเขาลือว่ามีจระเข้ มีคน <laughs> จระเข้มาปล่อยตอนนี้ผมอยู่กับ ตากล้องครับไอ้ก้าครับครับ
ครับ
นี้ผมจะพา ไปตามหาต้นหมูสับกันนะครับผม ตามผมมาเลยครับ เขาบอกว่าต้นหมูสับนี่มันจะมีแบบ มันก็จะมีกิ่งอ่ะมีกิ่ง แล้วมันจะออกผลเป็นหมูสับครับผม อันนี้คือจริงๆครับเป็นหมูสับ ซึ่ง มันจะออกผลปีละครั้งครั้งละผลครับผม ครั้งละหนึ่งผลซึ่งเป็นผลไม้หายากแล้ว ซึ่งเป็นผลไม้หายากแล้วครับตอนนี้ ในประเทศไทยเราน่าจะเหลืออยู่ต้นเดียวแล้วครับที่อำเภอปลวกแดงแล้วนี่แหละ ครับ หรือมันมีต้นเดียวที่กูคิดขึ้นมาก็ไม่รู้ ไม่ใช่ อ๋อนี่อันนี้เด็ดเลยครับนี่คือพุทราป่าครับผม พุทราป่า นี่ครับดูที่ผลมัน นี่คือกินได้นะครับแต่ว่ามันรสชาติจะ เปรี้ยวๆ ทุยทุยเปรี้ยวผมไม่ชอบกินของเปรี้ยวครับ แต่ขี้แตก
ชอบกินแต่ของเค็ม
น้ำปลาครับ ใช่ผมชอบมาก นี่ครับดู เรายังไม่เจอต้นหมูสับครับแต่ว่าเราเจอนี่ครับ นี่น่าจะเป็น ไข่เป็ดครับผม ดูจากลักษณะน่าจะเป็นไข่เป็ด ครับ ไข่ ครับเราจะเก็บไข่เป็ดก่อนครับตอนนี้ เราจะไม่ลืม นี่ครับคาถาแห่งพ่อมด ใช่ เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปเก็บก่อน เอาฝากก่อนครับฝากถือกัน โหแม่งหายากจริงต้นหมูสับ อ้าวโอเคมีอยู่จริงซะด้วย มาดูครับมาดู นี่นะครับเขาเรียกต้นหมูสับ ดูไว้ นี่นะครับมันต้อง IQ ระดับ เด็กอนุบาลนะครับถึงจะนึกถึงจะคิดได้ <laughs> นี่ครับผม คือต้นหมูสับ ตาบิ๊กซีครับผม นี่ครับของแท้ธรรมชาติจริงคือเริ่มมีมดขึ้นแล้ว แม่งวางไม่ถึง10 นาทีมดขึ้นแล้ว ดู โอ้ไปครับ แล้วต้นหมูสับของเราวันนี้เราจะทำอะไรกินครับผม นี่ เอามาพร้อมกับไข่เป็ดครับ4 ฟอง ซึ่งเมนูของเราคือ กะเพราหมูสับไข่ดาวกรอบโคตรกรอบ
ไม่ไหม้นะ
กรอบแบบเคี้ยวฟันแตกอะครับ กรอบจัด ไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันกรอบยังไง ครับผม สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้เวลา ไฟเราติดแล้วครับเราจะมาเริ่มทำอาหารกันเลยครับผม ก่อนมา กระทะอุ้ยเหี้ย โฆษณากระทะครับกระทะตา อีแหลงบิน นี่ครับผมบอกเลยสุดยอด น้ำมันมา อุ้ย ธรรมดาโลกไม่จำ เปิดน้ำมันแบบเล่าร้อน พริกกระเทียม ใส่เลย เอาละครับ นี่นะครับ รายการต่อไปก็ หมูมา เปล่ามา เบียร์มา เพื่อความชุ่มฉ่ำของเนื้อหมู ต้องใช้เวลาหน่อยครับ มาเรียงรายมาเลยเครื่องปรุง ใส่ก่อนมา
ทำแบบพอเพียงที่เคยทำอ่ะ
บ้า ใบกะเพรา
ไปไป
เราเสร็จแล้วครับ เราจะมาใส่กระทะใส่จาน มาบเขาให้บา ตา
ไป
ว้าว ดูนี่สิครับ ผัดกะเพราครับผม
อื้อหือ
รูปทรงหน้าตาจะไม่น่ากินครับผม บอกเลยรสชาติ สุดยอด เรามาจะชิมผัดกะเพรากันก่อนนะครับ
เฮ้ยมันต้องมีเลือดออกมาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย กูเก่งว่ะ อร่อยนะ แต่ออกเค็ม ไอ้ฝรั่งสนเจนสวัสดีกล้องนี้ สวัสดีผู้ชมไหน
สวัสดีครับ
มางามนะสัตว์อุ้ยเม็ดพี่เข้าตาไอ้เหี้ย กระทะ ใช้เสร็จแล้ว
โยนเข้าปากพี่อะไร ลงไปล้าง
เด็กๆหนูๆอย่าทำตามนะครับ เดี๋ยว กะเพราไข่ดาวโคตรกรอบวันนี้นี่ครับผม ไข่วะ อันนี้ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไข่กรอบครับเราจะให้เขามาเทสไข่กรอบกัน
ไม่เอา
<laughs> วางกระทะ
ไม่อยากอยู่ในกล้องของตัวเลย
ใส่น้ำมัน
ครับ
มันก็ตอกใส่กันก็จบแล้ว
ไข่ดาว แต่ไม่ดาว
ดูกระจายใส่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไข่เป็ดเบอร์0มาเนี่ยเดี๋ยวอีกผาย
เหี้ย
นี่อย่างวะนะมันจะแดกก็แดกนะ
ไข่กรอบครับผม นี่ครับผม
หยดติ้งติ้ง
กะเพราเราเสร็จแล้ว เราก็จะโปะด้วยไข่ดาว ไข่ดาวโคตรกรอบครับผมมับ ว้า
ชิมนี้ครับชิมชิม
ผมจะกินให้ดูครับ นี่ครับส่วนที่กรอบที่สุด เราจะเล่นส่วนที่กรอบที่สุดเลยครับ ร้อน นี่ครับ ทอดกรอบครับผม และนี่ครับกะเพราของเรา นี่ครับผม
แทงเข้าไป <laughs> แทง เตะเตะหลัน อร่อย
กรอบ
<laughs>
เออยิ่งอร่อย
ร้อน
ทำเถอะเชาะ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ ฝากถึงน้องๆหนูครับ อย่าทำนะครับ มึงทอดดีๆก็ได้ แบบนี้แม่งกรอบเกิน
ฝากถึงน้องๆทุกคนไข่กรอบมันไม่ดี กินแล้วขี้จะบาดตูด
จบเลยเฮีย เอ้าเฮียดับ
อื้อหือ
เป็นไงบ้างครับ
อ่ะเรื่องอยู่ครับ
อ๋อ